สำหรับปุ่มด่วนแล้วก็แท็บด่วนเนี่ยเราสามารถกำหนดขึ้นมาได้เองนะครับผมว่าเราต้องการสร้างแท็บชื่ออะไรแล้วก็ปุ่มชื่ออะไรนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ผมต้องการสร้าง แท็บด่วนขึ้นมานะครับเป็นอีกแท็บหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมชื่อแท็บนี้อาจจะเป็นว่าอาหารขายดีนะครับผมซึ่งในแท็บของอาหารขายดีเนี่ยก็อาจจะมีกุ้งเผาปูเผาซึ่งทั้งสองรายการทั้งกุ้งเผาและปูเผาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในหมวดของย่างและเผานะครับผมก็คือกุ้งเผาและปูเผานะฮะแล้วผมนอกจาก2รายการนี้เนี่ยผมอยากจะให้มีรายการของผัดทอดอยู่ในแท็บของ สินค้าขายดีด้วยนะครับผมเราจะไปลองสร้างกันดูนะวิธีการสร้างปุ่มด่วนนะครับผมเราจะต้องไปทำได้ที่เดียวก็คือในหน้าของ Option นะครับผม ในตำแหน่งของตั้งค่าปุ่มขายด่วนนะครับผม เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าตรงนี้ก็คือการค้นหาสินค้านะครับผมสินค้าทั้งหมดที่เราต้องการหานะจะอยู่ในหมวดของสินค้าทั่วไปเราก็แบ่งตามอันนี้หมวดทั่วไปอาหารพื้นเมืองหรือว่าอะไรนะฮะชื่อเครื่องนะครับผม ก็คือเครื่อง terminal ที่เราต่อนะฮะอย่างเช่น site บาง site เนี่ยอาจจะมี5เครื่องนะครับผมกับเป็นเครื่องแคชเชียร์ด้วยเครื่องออเดอร์3เครื่องแล้วก็เซิร์ฟเวอร์1เครื่องนะครับผม ตรงเนี้ยเราจะเอาไว้ใช้สำหรับในการคัดลอกนะฮะก็คือจากเครื่องสู่เครื่องนะครับผมหรือแม้กระทั่งจากเครื่องสู่ iPod หรือว่าจาก iPod สู่เครื่องก็ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสร้างดูนะครับผมการสร้างเนี่ยก็มีอยู่2จุดด้วยกันจุดแรกก็คือจุดของแท็บ นะฮะปุ่มหมวดส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็คือขายด่วนนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมบอกผมต้องการสร้าง แท็บที่ชื่อว่าอาหารขายดีขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งในตำแหน่งตรงนี้นะฮะผมก็จะกดคำว่าเพิ่มแท็บนะครับผม มันก็จะมีแท็บที่ชื่อว่าเพจออกมานะฮะตรงนี้เราคลิกที่เพจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็น อาหารขายดี นะครับผมหลังจากนั้นให้เรากดบันทึกนะครับผมก็จะได้ชื่ออาหารขายดีมานะฮะ ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการย้ายนะครับอย่างเช่นเราต้องการย้ายแท็บของอาหารขายดีให้ไปอยู่ตำแหน่งแรกสุดเลยเนี่ยให้เรากดที่ว่าจัดเรียงหน้านะครับผมแล้วก็ย้ายเอาตำแหน่งแท็บของอาหารขายดีนะครับขึ้นไปอยู่ไว้ข้างบนสุด ไปไว้บนสุดเลย ครับผมอาหารขายดีเสร็จหลังจากนั้นก็บันทึกนะฮะอาหารขายดีก็จะมาอยู่ข้างล่างสุดนะครับผมเมื่อเราคลิกที่อาหารขายดีเนี่ยเราจะเห็นว่าปุ่มขายด่วนยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเราก็สามารถแอดเข้ามาได้นะครับผมก็เลือกหมวดสินค้าอย่างครั้งแรกที่ผมบอกว่าผมต้องการให้กุ้งเผาและปูเผา อยู่ในหมวดนี้นะครับผมก็เป็นปูเผานะครับแล้วก็กุ้งเผานะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยเราสามารถลากมาวางไว้ได้เลยนะครับผมอันไหนวางไว้ข้างหลังก็ได้ เห็นไหมครับกุ้งเผาและปูเผา อ๋ออันนี้กุ้งเผาและปูเผาทีนี้ ผมอยากให้รายการอย่างอื่นอีกอย่างเช่น กุ้งชมจันทร์นะครับผม ลากมา กุ้งอบสับปะรด หอยแครงลวกนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งหมวดของเครื่องดื่ม นะครับผมหมวดของเครื่องดื่มเราก็ สามารถที่จะเอามาไว้ในแท็บนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอ เครื่องดื่ม นะฮะน้ำแข็งนะครับผม เราสามารถแก้ไขแต่ละแท็บได้นะครับผมก็คือโดยการที่เรากดที่แท็บนี้แล้วเราก็กด ดับเบิลคลิกก็ได้หรือว่าจะเป็นคำว่าแก้ไขก็ได้นะครับผมเมื่อเรากดแก้ไขปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ซึ่งชื่อตรงเนี้ยมันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ รายการสินค้านะครับผมหรือว่าเราจะเปลี่ยน skin ให้เป็น แบบอื่นก็ได้ครับผมเพื่อความโดดเด่นอันนี้ก็ยังไม่เป็นสีชมพูนะฮะ ผมลองเอาเป็น อย่างนี้แล้วกัน นะครับผมนะฮะสีก็จะเปลี่ยนไปสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมทีนี้เราลองไปดูที่หน้าขายอีกรอบหนึ่ง นะฮะ หลังจากที่เราเข้าไปดูที่โต๊ะเนี่ยเราก็สั่งอาหารนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเราก็จะมีแท็บปุ่มสินค้า อาหารขายดีเพิ่มขึ้นมานะฮะสีก็ตามที่เราเลือกนะครับผมน้ำแข็ง นะฮะสปายเลสนะครับผมทีนี้ เราต้องการให้เครื่องอื่นๆอีก 3-4 เครื่องของเราเนี่ยเป็นเช่นเดียวกับตัวนี้นะครับผมวิธีทำก็คือการคัดลอกปุ่มด่วนนะฮะเราก็กลับไปที่แท็บของ Option เหมือนเดิมนะครับผมไปที่ ตั้งค่าปุ่มขายด่วนนะครับแล้วก็กดคำว่าคัดลอกปุ่มขายด่วนเวลาเราดูเนี่ยและตอนนี้ชื่อเครื่องนี่คือเครื่องของเรานะครับผมเราต้องการให้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยอันนี้ตอนนี้คือต่อมี terminal อยู่2เครื่องนะครับผมตอนนี้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย ยังคงเป็นแบบแรกที่เรายังไม่ได้ตั้งก็คือไม่มีหมวดของอาหารขายดีนะครับผมเรา ไม่จำเป็นที่ต้องมาสร้างแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นอาหารขายดีแล้วก็มา add จำนวนเปลี่ยนแท็บเนี่ยไม่จำเป็นนะครับผมเราจะทำโดยการคัดลอกปุ่มด่วนนะฮะก็คือกดปุ่มที่นี้เลยนะครับผมตัวโปรแกรมก็จะเด้งหน้าขึ้นมาถามว่า ต้นทางคือที่ไหนแล้วก็ปลายทางคือที่ใดนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยต้นทางก็ต้องเป็นเครื่องผมนะครับผมส่วนปลายทางก็ต้องเป็นเอกโอชาก็คือเหมือนกับว่า Copy ปุ่มด่วนทุกอย่างเนี่ยของผมเนี่ยไปให้กับเครื่องนี้ นะครับผมหลังจากนั้นกดคัดลอก นะครับเมื่อเรากดคัดลอกเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวรอตัวโปรแกรมจะเด้งขึ้นมาว่าทำการคัดลอกสำเร็จ นี่ครับผมนี่คือการคัดลอกปุ่มขายด่วนเสร็จสิ้นนะครับผมทีนี้เราลองกลับไปดูใหม่ นะฮะก็จะมีน้ำแข็งแล้วก็อาหารขายดีตามขึ้นมานะครับผมสำหรับไซต์บางไซต์เนี่ยที่มีการใช้ iPod หรือ iPad หรือแม้กระทั่ง PDA เนี่ยเราก็สามารถทำการคัดลอกได้นะครับผมลักษณะการทำก็คือ ตอนนี้ 2 เครื่องนี้เหมือนกันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจะใช้เครื่องไหนก็ได้เป็นต้นทางนะฮะส่วนปลายทางเนี่ยในกรณีที่เป็น iPod เนี่ยเราก็จะเลือกตรงนี้นะครับผมถ้าเป็น Star iPod ก็หมายถึงว่า iPod ทุกเครื่องนะครับจะถูกทำให้เหมือนกับเครื่องของต้นทางนะครับผมแล้วเราก็กดทำการคัดลอกนะครับผม ก็จบการ เพิ่มปุ่มด่วนนะครับผม